พวกเธอรู้ไหมว่าพวกเธอมาเข้าห้องสอบสายไป10 นาที เธอรู้ไหมว่าการที่เธอมาสายนี่ทำให้เธอเสียผลประโยชน์อะไรไปบ้าง คราวหลังหัดทำความเป็นต่อเวลาด้วยนะ รีบลอกข้อสอบแล้วไปนั่งที่
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
แต่ว่ารู้ตัวดีนะว่าทำไมพวกเธอถึงไม่ ก็เพราะพวกเธอขาดความซื่อสัตย์ไง